มาครับติดตามกันต่อ นี่ทำอะไร
มีไง
ตำพริกแกงเหรอ
ตาม พริกแกง
อ๋อพริกแกง
ตามพริกแกงใส่เกลือใส่ขมิ้นใส่ชูรส
ใส่เกลือใส่ขมิ้นอ๋อ
ตอนทีเดียวเลย
อุ้ยทำไมชูรสใส่เยอะจังอ่ะ
มาอันนี้ทีเดียวเลยไงมันต้อง
ไม่กลัวหัวเถิกเหรอ
แม่เดี๋ยวผสมกันนี่ก็มึง
อ๋อ
ได้
สองช้อนเลย
แม่ช้อนแรกเกลือ
เอาเหรอ
ช้อนสองเกลือ
นึกว่าใส่ผงชูรสนะเมื่อกี้เนี่ย
ชูรส นี่ไงเกลือนี่ชูรสมันมีสองอย่าง
อ๋อโอเคโอเค
คือเนี่ยพริกแห้ง
<laughs> นี่ครับ ตามไปเรื่อยๆนะครับ
พอบาจักกล้าทำกับข้าว อะไรพ่อบ้านเมียก็ไม่มีพ่อ
เพราะว่า
มาอีกแล้วพอแล้วนาข้าแล้ว เจไม่ขึ้นมาเหรอ อ่ะ
ฮะ
ไปไม่ขึ้นมาเหรออยู่บ้านเหรอ
น่าจะมาอยู่มั้ง
ตัวนี้ขึ้นมาได้เหรอตัวนี้น้ำท่วมน่ะ น้ำท่วม จังหวัดแรงบัวน้ำท่วมหมดเลย นี่แหละไม่ถึงที่บ้านเรา
ไหนอ๋อนี่บอกหน้าตาพอตำแล้วจะเป็นอย่างนี้
นี่ ใช่ แต่ใส่ขมิ้นเราสีสวยไง
อ๋อ ใส่ขมิ้นแล้ว
เหลือง
สีเหลืองเนาะ อันนี้ก็จะมีกระเทียมกับหัวหอม
ผงหอมก็ตะไคร้
ตะไคร้
ตามที่ละเอียดแล้วก็เยี่ยวกระไคร้ก็ตะไคร้ก็
อ๋อ ทำเองกินเอง
ใช่ เพราะบาแจกกล้าต้องทาเองเอง เขาเรียกอะไรวะ
ตำกระเทียมต่อ
ตั้งกระเทียมตัว กระเทียมเสร็จตัวของแดงก็จ่อ
โอ้ <laughs>
นี่ต้องตำเองไปนี่แหละถ้าซื้อพริกแกงนะพริกแกงไม่ต้องตำ อันนี้ไม่ต้องซื้อพริกแกงตำเอง
อันนี้เราเมนูนี้
แค่เมนูนี้แหละ หมูสามชั้น
หมูสามชั้นกับมะละกอ
กับมะละกอ
ทำไมต้องเป็นมะละกอด้วย
แล้วแต่อยากกินอ่ะปกติมันมีลูกมะละกอไง
อ๋อ อ๋อหาเก็บแถวเนี้ย
เนี่ยต้มข้างหลังน่ะต้องเป็นเลนน่ะ ถ้าเขาไม่อยู่ มาชามะเขือ
อันนี้ก็จะแกงหมูเหมือนกันเหรอ
หมูเหมือนกัน
หมูโทเพ่หรือเปล่าเนี่ย
แน่นอน
อ๋อ
หมูดูตัวเองแหละ
อ๋ออันนี้เอาพริกผงเลย
阿么给啥这个？给。
นี่ไม่ต้องหุงข้าวกัน ก็เลยอ่านน้ำเสร็จแล้วนอ
โอ้ พริกเยอะแยะเลย อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง นี่ โอ้